จริงหรือไม่ครับว่า YouTube เนี่ยเป็นหนึ่งในห้องเรียนที่คุณจะเข้าไป search การเรียนการสอนอะไรสักอย่างแคมเปญนี้ของ YouTube มันจะส่งผลกระทบต่อใครบ้าง โอ้โห ผมว่าเรื่องใหญ่เลยนะ เอาข้อแรกเลยนะครับ ส่งผลกระทบต่อสถาบันการศึกษาทุกที่ครับ เพราะว่าคอนเทนต์ดีๆ มันจะเชื่อมต่อคนทั่วโลกเข้าด้วยกัน และวันนี้ครับผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลจาก realsmartacademy จะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ อันใหญ่หลวง ฟังก์ชันใหม่ล่าสุดของ YouTube ครับ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อคนที่ทำงานด้านการศึกษาครับ รวมไปถึงยูทูบเบอร์ที่ทำคอนเทนต์ให้ความรู้เกี่ยวกับการเรียนการสอนอะไรก็ตามครับ และวันนี้ครับผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลจาก realsmartacademy จะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ อันใหญ่หลวง ซึ่งกระทบต่อวงการศึกษาของทั่วโลกครับ เหตุการณ์นั้นคืออะไร เราจะเริ่มต้นเล่ากันก่อนว่า จริงหรือไม่ครับว่า YouTube เนี่ยเป็นหนึ่งในห้องเรียนที่คุณจะเข้าไป search การเรียนการสอนอะไรสักอย่าง ตั้งแต่พื้นฐานเช่น สอนเลข สอนภาษาอังกฤษ ลูกชายผมเรียนรูบิก ผมดูสอนกีตาร์ รวมไปถึงสอนซ่อมพัดลม สอนซ่อมรถ สอนนู่นนี่นั่น เราเรียกได้ว่าสถิติล่าสุดนะครับที่ผมดูมาเนี่ย YouTube เนี่ยเปรียบเสมือนห้องเรียนออนไลน์ ที่มีคอนเทนต์ระดับโลกให้เรียนฟรีๆ ซึ่งช่วงโควิด 2 ปีที่ผ่านมาจะเห็นผลครับว่ายอดคนเข้าไปเรียนใน YouTube นี่เยอะมาก อยู่บ้านอยากเล่นกีตาร์เรียน YouTube แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ YouTube เห็นว่าพื้นที่นี้ เป็นหนึ่งในพื้นที่ของโอกาสในการเรียนรู้ครับ ซึ่งแน่นอน คนที่มีแพลตฟอร์มต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นในต่างประเทศที่ดังๆ ก็พวก Master Class เนาะในประเทศไทยก็จะเป็น Skill Lane แพลตฟอร์ม Future Skill อะไรเงี้ย YouTube เขาเห็นช่องว่างตรงนี้ครับว่าเป็นโอกาสตลาดอันใหญ่หลวง เขาเลยเปิด ฟังก์ชันใหม่ล่าสุดครับ เขาเรียกชื่อว่า YouTube Player for Education แปลง่ายๆเลยครับว่าเขากำลังจะออกฟังก์ชันหรือว่า Product ใหม่ล่าสุดใน YouTube ให้ คนที่ทำเนื้อหาเกี่ยวกับการเรียนการสอน พูดง่ายๆว่าผมสามารถเปิดคอร์ส ออนไลน์ ใน YouTube แบบเรียนฟรีๆหรือเรียนแบบเก็บเงินผ่าน YouTube ก็ได้ครับ คุณลองนึกดูนะว่าแพลตฟอร์มต่างๆที่เป็นแพลตฟอร์มเรียนออนไลน์ซึ่งใช้พื้นที่ตรงนั้นในการเรียน 1 2 3จะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าคนสามารถเรียนคอนเทนต์เดียวกันหรือคล้ายกันใน YouTube โดยจ่ายเงิน เสี้ยวเดียวเหมือนจ่าย YouTube Premium จ่ายคุณหลักจ่ายหลักร้อยแล้วคุณได้เรียนเนื้อหาดีๆฟรีด้วยหรือเรียนแบบจ่ายเงินแต่ว่าไม่มีโฆษณา ซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับ YouTube กำลังจะ launch เนาะกำลังทดสอบในประเทศอเมริกาครับ แล้วก็เกาหลีใต้ อันนี้รอบแรกก่อนนะ ถ้าเขา launch ฟังก์ชันนี้เสร็จแล้วมัน work เขาก็จะ roll out ไปทั่วโลกครับ ต้องบอกก่อนว่า YouTube เนี่ยนะครับให้น้ำหนักเรื่องการเรียนรู้เนี่ยสำคัญมากนะครับ ไอ้ฟังก์ชัน YouTube Player for Education เนี่ยเดี๋ยวมันจะฝังอยู่ในแอปพลิเคชันที่อเมริกาเนี่ยนะครับมีเราเรียกว่า EdTech EdTech ก็คือ Education Technology นะครับ คือบริษัทสตาร์ทอัพที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา เขาจะจับมือกับ YouTube นะครับ ชื่อว่า Edpuzzle นะครับ Purdue University นี่เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของอเมริกาของโลกเลยนะ แล้วก็ Purdue Global เขาจะจับมือกันนะครับ เอาฟังก์ชันของ YouTube Education เนี่ยเข้าไป embed อยู่ในตัวแอปพลิเคชัน แล้วก็เริ่มทดสอบฟังก์ชันนี้ครับ สิ่งสำคัญต้องบอกเลยนะสิ่งสำคัญมาก ๆ ของการเรียนรู้ ซึ่งเป็นหนึ่งใน pain ที่ YouTube ไม่มี คือปกติเนี่ยเวลาผมไปสอนที่ไหนก็ตามแต่ ก่อนจะไปสอนเนี่ยทาง HR จะบอกว่าคุณมิ้นออกแบบข้อสอบมาก่อนเราเรียกว่า pre-test ข้อสอบก็อาจจะสัก 10 ข้อ 20 ข้อ คนที่จะเรียนกับเราเนี่ยก็ต้องสอบก่อนนะครับ ได้ 5 เต็ม 10 6 เต็ม 10 แล้วพอเรียนจบเราก็จะมี post test ให้สอบ ถ้าคะแนนไม่ดีขึ้นแสดงว่าการเรียนการสอนเขาอาจจะไม่เข้าใจครับ ซึ่งเรียนสดๆเนี่ยก็มี pre-test มี post test พวกแพลตฟอร์มเรียนออนไลน์เนี่ยเขาก็จะมี quiz หลังจากที่เราเรียนจบครับ เนื่องจากว่าเรียนออนไลน์เนี่ยเราต้องตั้งใจเรียนเอง พอเรียนจบปุ๊บเราก็มาทดสอบ quiz ซึ่ง YouTube ครับก็จะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า quiz เปิดขึ้นใหม่ด้วย คือ 1 เป็น YouTube Player for Education เข้ามาเรียนตามเนื้อหา เรียนจบมีแบบทดสอบเป็นฟังก์ชันที่ YouTube ให้ Creator ออกแบบแบบทดสอบได้ด้วยตัวเอง และที่เจ๋งกว่านั้นครับ เขาบอกว่าคลิปวิดีโอของ YouTube เนี่ยเขาจะอนุญาตให้ Creator ใส่เราเรียกว่า Metadata นะครับ Metadata ก็คือใส่ keyword อธิบายง่ายๆ ใส่ keyword เพื่อจะระบุว่าเนื้อหาวิดีโอของเราเนี่ยเหมาะกับความรู้ในระดับไหนนะครับ ระดับป .1 ระดับประถม ระดับมัธยม เพราะฉะนั้นวิชาเลขสังคม วิทย์ คณิต ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ สามารถทำคอนเทนต์ลงไปใน YouTube แล้ว Search นะ ได้ตามระดับการเรียนรู้ ซึ่งสิ่งที่ YouTube จะชนะแพลตฟอร์มอื่นๆทั่วโลกเลย เพราะว่าเขามี audience ครับ เขามีฐานผู้ใช้ YouTube อยู่เยอะ เขารู้ว่าคน search คำว่าอะไร สมมุติ search คำว่า สอนเลขเด็กประถมหนึ่ง เขารู้นี่ว่าบ้านนี้ search เขาสามารถ recommend content ที่เกี่ยวข้องกับสอนเลขเด็กประถมหนึ่ง แปลว่าตัว AI ของ YouTube เนี่ยจะชนะเลิศ แพลตฟอร์มเรียนออนไลน์ของทุกที่ เพราะว่า YouTube มี Data มากกว่าที่อื่นครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมชื่นชม YouTube มาก ๆ เลยตอนที่อ่านข่าวนี้ก็คือเขามีแคมเปญหนึ่งครับที่เรียกว่าอะไร สนับสนุนเรื่องการศึกษาโดยเฉพาะชาวยูเครเนียนครับยูเครน ที่เขามีสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ย YouTube เป็นห่วงว่าเด็กเนี่ยจะไม่ได้เรียนนะครับเพราะว่ามันเกิดสงครามขึ้นเนาะเขาเลยทำแคมเปญครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ แจกอุปกรณ์ แจกตัว Chromebook เนี่ยให้กับเด็กในยูเครนเนี่ยเป็นหลักหมื่นเลยนะประมาณ 40,000 กว่าเครื่องเนี่ยให้เด็กอยู่ที่บ้าน และสามารถเข้าถึงเนื้อหาการเรียนรู้ได้ ซึ่ง YouTube บอกเลยครับว่าเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของ YouTube นะครับในเรื่องของการศึกษานะเขาบอกว่าเพื่อให้การเรียนรู้เนี่ยเป็นไปอย่างเรียบง่ายสะดวกสบาย และให้ทุกคนในชุมชน สามารถเข้าถึงคอนเทนต์ดีๆ ได้จากทุกที่ทั่วโลก เป็นยังไงครับ แคมเปญนี้ของ YouTube มันจะส่งผลกระทบต่อใครบ้าง โอ้โห ผมว่าเรื่องใหญ่เลยนะ เอาข้อแรกเลยนะครับ 1 เลย ส่งผลกระทบต่อสถาบันการศึกษาทุกที่ครับ เพราะว่าคอนเทนต์ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นจากสแตนฟอร์ด จากฮาร์วาร์ด จากโรงเรียนประถมที่อเมริกา มันจะเชื่อมต่อคนทั่วโลกเข้าด้วยกัน สมัยก่อนเนี่ยผมอยู่เมืองไทยอยากเรียนคอนเทนต์ที่อเมริกา ผมก็ต้องเข้าไปในเว็บไซต์มหาลัยนะของเคมบริดจ์ของฮาร์วาร์ดโหคอร์สหนึ่งซื้อเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับเข้าไปนั่งเรียน ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าคอนเทนต์เหล่านั้นเนี่ยคนที่สร้างคอนเทนต์คืออาจารย์เนี่ยไม่ได้สร้างในบทบาทของมหาลัย แต่อาจารย์เนี่ยมาสร้างคอนเทนต์เองใน YouTube แปลว่าความรู้ของมนุษยชาติใช้คำนี้เลยนะครับ จะถูกยกระดับในราคาที่ไม่ได้แพงมาก และมันจะเกิดความเท่าเทียมกันของสังคมมากขึ้น เด็กที่อยู่บนดอยนะดอยตุงดอยเต่าเนี่ยจะสามารถเข้าถึงชุดความรู้เดียวกับเด็กในกรุงเทพที่เรียนในโรงเรียนกวดวิชา ถ้าคุณครูเอาคอนเทนต์นั้นเข้ามาปล่อยใน YouTube ซึ่งข้อที่ 2 สิ่งที่ส่งผลกระทบเลยนะครับ คือโรงเรียนกวดวิชาทั้งออฟไลน์ แล้วก็ออนไลน์ แต่ก่อนเราต้องไปเรียนเนาะแปลว่าถ้าเราไม่ต้องไปโรงเรียนกวดวิชา ไม่ต้องไปเรียนพิเศษ เราสามารถเรียนอยู่บ้านได้ เรียนตอนไหนก็ได้ บางทีไปเรียนกวดวิชาเนี่ยไปนั่งเรียนออนไลน์นะครับ ไปนั่งเรียนในโรงเรียนกวดวิชา ในราคาเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยเรียนกันในหลักร้อย โรงเรียนกวดวิชาอาจจะได้รับผลกระทบจากธุรกิจครับ ข้อที่ 3 คือแพลตฟอร์มที่เขาเรียกว่า Learning Management System ได้รับผลเต็มๆเลย เพราะเราเอาคนเข้าแพลตฟอร์ม ตอนนี้ YouTube กำลังจะดึงคนจากแพลตฟอร์มเราออกไปครับ ข้อที่ 4 Content Creator ทั้งหลายนะครับ รวมไปถึงยูทูบเบอร์อย่างผมด้วยนะครับ ที่ทำคอนเทนต์ให้ความรู้เนี่ย มันจะมีให้ความรู้แบบทั่ว ๆ ไปเนาะกับให้ความรู้แบบ education เช่นสอนเลข สอนวิทย์ สอนฟิสิกส์ สอนเคมี สอนชีวะ Education อาจจะเป็นสอนกีตาร์นะเป็นวิชางานอดิเรกเย็บปักถักร้อยทำอาหาร หรือผมสามารถสอนวิชาการตลาดออนไลน์ 101 แล้วเก็บเงินอาจจะเก็บแค่คนละ 999 บาท แต่เราขายได้กับคนทุกคนทั่วประเทศไทย หรือสอนเป็นภาษาอังกฤษขายได้กับคนทุกคนทั่วโลกครับ ตลาดจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาล และตลาดโฆษณาผมเชื่อส่วนตัวเลยว่า เมื่อเก็บข้อมูลส่วนนี้ได้เดี๋ยวโฆษณาใน YouTube มันก็จะวิ่งกลับมาเพราะว่า Content Creator ก็อาจจะทำโฆษณา ให้คนเข้ามาในช่องตัวเอง เหมือนตอนนี้ YouTube มีระบบ Membership เราสามารถเก็บเงินคนดูช่อง YouTube เราได้นะครับ คนไทยไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ แต่ว่าหลายเจ้าเนี่ยเริ่มทำแล้วว่าจ่ายเงินสนับสนุน 25 บาทต่อเดือนอะไรประมาณนี้เพื่อจะให้ช่องนั้นมันเติบโตได้นะครับ ผมก็หวังว่านะครับช่องผมเองนะ realsmartacademy วันนี้ Real Trend เราเอาคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับอนาคตนะครับจะเปลี่ยนแปลงการศึกษาไทยด้วย YouTube Player for Education ได้อย่างไร ติดตามเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิดนะครับ และถ้าคิดว่าคอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์ ช่วยกด subscribe นะครับ และกดแชร์ ถ้าใครเป็นผู้ฟังที่เป็น Content Creator เป็นคุณครูนะครับ เป็นคุณครูวิชาอะไรก็ตามแต่นะครับ ช่วยกดแชร์ไปหาคนที่คุณรัก และก็กลับมากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เรามีคอนเทนต์ดีๆออกทุกวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ และตอนนี้วันอาทิตย์นะครับ เราสร้างคอนเทนต์ดีๆเข้ามาในสังคม เพราะเราเชื่อว่าคนไทยครับ เมื่อเราได้ความรู้ที่ดี เราจะเติบโตไปด้วยกัน วันนี้ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสกุลขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ